มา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 ดิ ครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Tonza Channel เกม Call of Duty Mobile วันนี้ก็จะไปรีวิวปืน แอล เค ยี่สิบสี่ นะครับผม แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่น เอ อาร์ ในเล็กนะครับผม แต่ว่ามีคนคอมเมนต์ขอมาผมก็เลยพยายามจะเล่นให้นะครับ ไปไปดูของแต่งของผมกันเลยดีกว่า อันแรกผมก็จะใช้เอ่อเป็นตัวลำกล้อง โอ ดับเบิลยู ซี นะครับผมเป็นตัวเนี่ย Marksman ตัวเป็นตัวนี้เป็นตัวสำหรับเพิ่มระยะ damage นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปผมก็จะใส่เป็นตัวพานท้าย เอ็ม ไอ พี เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับผม ก็อาทุกคน อันนี้ผมใส่ตัว เอ็ม ไอ พี กับพอผมไปใส่ตัวแม่ติดพานท้าย ลดโคตรหัวภาพเลยความแม่นยำเนี่ย ผมก็เลยใส่ตัวนี้ดีกว่า ปืนได้จะไม่ค่อยได้ดีด เลเซอร์ผมก็จะใช้เป็นตัวเดิมนะครับผมตัว โอ ดับเบิลยู ซี เพิ่มความไวในการเล็ง แล้วก็ grip ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผม เพื่ออ่าลดความเอ้ยเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แล้วก็ความการควบคุมแนวตั้งนะครับ แล้วก็แม็กผมก็ใช้เป็นแม็กสี่สิบนัด เพราะว่าอ่าผมถ้าใช้ห้าสิบนัดมันก็จะลดความไวในการเล็ง แต่ว่ากระสุนมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันเยอะเกินไปอะสำหรับผมอะอืมสี่สิบนัดกำลังดี ก็ตามนี้นะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่มีของแต่งหรืออะไรก็เอาของผมไปปรับเปลี่ยนกันได้นะ ไป ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า ไปกัน ผมก็นั่นเป็นโหมด Domination ด่าน Firing Range นะครับผมขอดาบ เอ อาร์ ให้ด้วย ขอจริงมาดิ ฝั่งใคร โอเค ฝั่งเขา ไปเต้นฝั่งเขาก่อนดีกว่า เอ๋ มาดิ
Enemy in sight.
ติดปืน ตาย โปรอีกแล้ว โปรอีกแล้ว
Reloading!
นี่ปืนอะไรบ้าง
Cover me!
เอ เค สี่เจ็ด ปืนอะไรวะเฟเนตเหรอ ไอ ซี อาร์ วัน แล้วก็ อาร์ ซี มอฟอีกแล้ว แล้วก็นี่ปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไร ปืนทิปไม้นะครับผม ใช่ใช่ถุย มาดิ มาดิ วิ่งไม่ได้ มา
Changing mag! Cover me!
เดินตัวกลมเหรอ แล้วก็ยืนนิ่งเลย รอใครเนี่ยฝั่งเขายังไม่เข้ามา
Sniper!
เออ เข้ามาแล้ว มา ฝั่งเรามี เอ จี อาร์ ห้าห้าหกใช่ไหมวะใช่แหละสีม่วงๆเมื่อกี้ ไป ขึ้นรถไฟก่อนเลย เอ๋มาดิ ชึบโอ้โหผิดปืน มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีว่ะ โล่งเลย
Reloading.
เฮ้ย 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 พอเมื่อกี้ไม่มีเนาะ มาดิ เห็นละ
Enemy contact.
ขึ้นไปทำอะไร
Cover me. Reloading.
ขึ้นแป๊บ ว้าวเยอะจัด เยอะนะ
I got shot!
โอ้โหนึกว่าไปกันหมดแล้ว ตายเลย เพื่อนบีได้ไหม ครึ่งหนึ่งก็ได้อยู่ โอ้โห แอบเกิน ไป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  โอ้ปืนลั่น บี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  ตาย เฮ้ย เดี๋ยวจะแตก เอาบี ตาย โอ้โหตายเลย เพื่อฆ่ามันฆ่ามัน ไปอยู่ไปอยู่ เดี๋ยวยึดเอให้ ยึดเอก่อนก็แล้วกัน หลังมาไหมหลังมาไหม โอเคสวย บีต่อ เฮ้ย เสียวบนเหล็กสุดอะ นั่นไงตายนะตายนะบอกเลยตายนะ มาดิ ตาย ลาดเก่งจริงๆ
โอ้ตาย ตายสิ
ยู เอ วี เหรอเมื่อกี้ ช่างมัน โอเค ตายนะตายนะตายนะโอ้โหแอซิด
Reloading! Cover me!
เดี๋ยวมีตัวมา ตาย โอ้โหตาย ฟึบไป เอมา ไม่มาว่ะ มามามาตาย ตายแล้วเอ้าโห เกือบแล้วเกือบแตกเฮ้ยโอ้โหแตกจนได้เฟนเน็ต ไปไปเพื่อน ระวังในรถไฟนะนั่นไง เดี๋ยวเราล้างแค้นให้ เอ้านึกว่าลงไปโอ้โห สายยิงกดประตู ไปเพื่อนไป ขึ้นรถไฟก่อนเลย นั่นไงว่าแล้วเพื่อนต้องมีตัวขึ้นรถไฟโอ้โหอะไรแจ้งเตือนเนี่ย ไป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  บีมีไหมมีอยู่แล้วบนเหล็ก
Losing A.
บนเหล็กแน่นอน โอ้โห กระสุนมันเยอะจังวะ เพื่อนไป เอาเอ
We lost Alpha.
โอ้โหปืนพก เพื่อนเอเสียได้ไง
Take those positions.
โอ้โหไม่มีใครดูเลย
We're capturing A.
เข้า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  อ้าวจบครึ่งแรกแล้ว
We lost that round, but it's not over yet.
ห่างกัน อย่างเยอะ
Ready up.
เอ้ย เยอะอยู่ ห่างกันประมาณยี่สิบแต้ม
Capture the objectives.
ไม่ถึงยี่อ่ะประมาณสิบกว่าแต้ม
Enemy taking Charlie.
ได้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 
Capturing Alpha.
สวยเพื่อนสโมก ให้
Enemy has Charlie.
เหมือนรู้เนาะไม่มีสโมก
Captured Alpha.
ไป
Lost the lead.
มาดิ ฟึบ โอ้โหตายเลยดักเกิน
U A V spotted.
เข้าบีด้วยเพื่อน อะไรเนี้ย โอ้ปืนลั่นบ่อยจังวะ
Destroyed enemy's U A V.
ดักนะ โอ้โหดักจัดเลย
I'm down.
เข้าบีเข้าบีเข้าบี
Be advised, hostile Predator missile inbound.
ตาย
It's up to you. Enemy U A V spotted.
ไปเข้าบีกัน
Reloading.
เข้าบีกันเถอะ เข้าบีกันเถอะ
Destroyed enemy's U A V.
โอ้
Losing Alpha.
มาเอก็เอวะ เอ้ยซีก็ซีวะ
Enemy taking B. Capturing C. Captured C.
มา
We lost A.
เข้าเอเพื่อน
Contact with enemy.
โอ้โหเยอะเกิน
Enemy airstrike incoming.
เอาเพื่อนวิ่งหายไปไหนหมดวะ โอ
Enemy has B.
้ย
Predator missile inbound.
ไม่โดนอีก มาเข้ามามา ตาย
Stealth chopper awaiting orders. Friendly X S one Goliath is coming.
ตายเพื่อน เข้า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  สวยกดแอดมาละ
Friendly X S one Goliath is landing.
โอ้โห อาร์ พี จี
We're capturing B.
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยฮอไว้ก่อนปล่อยฮอไว้ก่อน
Friendly stealth chopper inbound.
Contact with enemy!
ตาย ฮอฮอ เอา แล้ว เอา ทำทำอะไรอะน่ะ ก็เลยแอดไปแคมป์อะไรตรงนั้นงง
Our stealth chopper has been destroyed.
งงอ่ะ
Losing B. Our X S one Goliath has been destroyed.
งงจัดเลย แคมป์อะไรตรงนั้น ตาย แล้วเอาซีดิ
Losing Charlie.
ตาย
Reloading. Cover me.
สีต้องตายเอ
We're capturing A.
อ ตาย ก็มาดิ
Enemy Shock R C is coming.
Targets in sight!
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้ โหตายเลย เพื่อนลอง A กับ C ระวังนะ อ้าว C โดน
We lost Charlie.
A A โอ้ไม่ทัน
We captured Heads up, enemy U A V spotted.
เดี๋ยวเดี๋ยวระวัง ขึ้นไปบนไม้ดีกว่า พัง
V TOL inbound.
อีโทรใครวะของเพื่อน โอ้โห อย่ารีบนะเพื่อน รอเราด้วย
Our V TOL has been destroyed.
เอา งานเข้าพังแล้ว ผิด ปืนอีก
Enemy Shock R C is coming.
ไป
We're capturing C.
มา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 
Pick it up, team. V TOL awaiting orders.
วีโทรมาแล้ว
We captured Charlie. Friendly V TOL inbound.
มา
Hostile hunter killer drone inbound.
มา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 ดิใช่ไหมเรื่องของโอ้พังเลย
Destroyed. All positions locked down. Hold your positions.
พังเลย
It's too close.
มาทางนี้มาแน่
Fight harder.
ตาย
We've taken the lead. Our U A V has been destroyed.
มาดิ
Losing A.
มาดิ
Enemy U A V spotted.
โอ้โหเอสซีม็อบ
We captured Alpha.
ไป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 เอกัน
Losing B.
เพื่อนระวังบี
Contact with enemy.
โอ้โหสายหา ยู เอ วี อยู่
We're capturing Alpha.
ไปไปไป จบเกมซะแล้ว ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ร้อยห้าสิบต่อร้อยสามสิบหกเออ เพื่อนปิดฉากด้วยเอ้ยเพื่อนบอกว่าเพื่อนแหละ โอ้โหเดี๋ยวไปเอาคิมโบวะ โนสโคปเฉย คอได้อีกแล้ว หน้านี้ต้องเป็นคอได้ตลอดเลยใช่ไหม ต่อได้ที่สองอะตอนนี้วีโทมาก ควักมีดออกมาดิ ควงด้วยควง เป็นไงบ้างครับกับปืน แอล เค ยี่สิบสี่ ของผมนะ สำหรับตัวผมผมคิดว่าก็เล่นได้แบบสำหรับ สาย support หรือว่าสายแบบ ช่วยเพื่อนหรือ support ก็อย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ ถ้าที่ผมเล่นมานะ ผมคิดว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด น่าจะเอ่อเล่นดีกว่าครับผมแต่มันก็แล้วแต่คนเล่นนะ ผมว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด น่าจะดีกว่าส่วนปืนนี้ก็เหมาะสำหรับสาย support โดยเฉพาะนะครับผม สายวิ่งลุยน่าจะแบบ น่าจะ มันเล่นไม่ได้หรอกสำหรับสายเอ่อวิ่งลุยเพราะว่าปืนนี้มี fire rate ช้าแล้วก็ถึง damage แรงแต่ fire rate ช้านะครับผมสำหรับเป็นปืนสำหรับตั้งตั้งรับมากกว่าอ่าฮะส่วนผมคิดว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด น่าจะเหมาะสำหรับสายวิ่งบูนะครับผม ก็เอาไปปรับเปลี่ยนกันได้นะ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้หรือ อยากให้ผมทำอะไรคลิปหน้าก็คอมเมนต์กันมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกับผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ว้าว